ข้อมูลจากการวิจัยทางการแพทย์พบว่าผู้หญิงที่ใช้แป้งฝุ่นเป็นประจำในบริเวณจุดซ่อนเร้นมีโอกาสเสี่ยงที่ทำให้เกิดเป็นโรคมะเร็งรังไข่ได้มากถึง หนึ่งจุดสี่ เท่า เนื่องจากในแป้งฝุ่นมีส่วนผสมของสารที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็ง
ไอ้ talc powder เนี่ยมันที่มันมีอยู่ในแป้งเนี่ย องค์การอนามัยโลกระบุแค่ว่าเป็นสารที่อาจจะก่อให้เกิดมะเร็ง ยังไม่ได้ชี้ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเหมือนแอสเบสโทซิสที่ก่อให้เกิดมะเร็งได้
ก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สำนักงานโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ได้มีการสุ่มตรวจแป้งฝุ่นที่มีการวางขายอยู่ตามท้องตลาด และพบว่ามีการปนเปื้อนของแร่ใยหินอยู่ในแป้งฝุ่นอยู่ สอง ตัวอย่าง จากทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ตัวอย่างที่มีการสุ่มตรวจ
คือหลังจากตรวจเจอเนี่ยเราก็ได้คุยกับทางผู้รับผิดชอบหลักก็คือ สำนักงานอาหารและยา
ขณะที่ผู้อำนวยการกลุ่มควบคุมเครื่องสำอาง สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.ระบุว่า ปัจจุบันแป้งฝุ่นที่วางขายอยู่ตามท้องตลาดนั้น ไม่พบว่ามีการปนเปื้อนของสารที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งแต่อย่างใด เนื่องจาก อย.มีมาตรการในการป้องกัน และมีการสุ่มตรวจอยู่เสมอ
ส่วนผสมของแป้งฝุ่นโดยตัวลักษณะเนี้ย ส่วนประกอบมันไม่ได้ซับซ้อนหรือมากมายอะไรอะค่ะ ตัวหลักก็คือผงแป้ง และอาจจะเป็นแต่งกลิ่นแต่งสี หรือจะแต่งสูตรให้มีความลื่น อาจจะเป็นตัว ผสมตัวเขาเรียกอะไรคะ ตัว binder ที่จะให้ เนื้อแป้งนุ่มละเอียดลื่นเนี่ย ก็พวกนั้นก็คือสารเคมี ซึ่งอยู่ในรายการสารที่เราไม่ห้าม
แพทย์หญิงถนอมสิริสุนทรธรรม กรรมการสมาคมมะเร็งนรีเวชไทย ได้ฝากเตือนถึงผู้หญิงควรตรวจหามะเร็งรังไข่เป็นประจำทุกปี เนื่องจากมะเร็งชนิดนี้จะไม่สามารถตรวจคัดกรองเหมือนมะเร็งชนิดอื่นได้